สวัสดีค่ะวันนี้นะคะช่องเที่ยวกินรีวิวนะคะก็จะพาทุกคน มากินนะคะสปาเกตตี้เจด้วยกันค่ะต้องทำเองเลยนะคะโอเคค่ะมากินสปาเกตตี้ ด้วยกันกับต้องเลยนะคะทุกคนน่าทานมากๆเลยนอกจาก จะมีสปาเกตตี้แล้วนะคะก็ยังมีมังคุดแล้วก็แตงกวานะคะโอเคค่ะมาทานด้วยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ช่องเที่ยวกินรีวิวมาพบกับต้องอีกแล้วนะคะวันนี้ต้องก็ทำสปาเกตตี้เจนะคะทานเองค่ะน่าทานมากๆเลยนะคะเดี๋ยวให้ทุกคนดูใกล้ๆนะคะก็จะเป็นอย่างนี้ โอเคค่ะมาทานข้าวเย็นด้วยกันเลยนะคะวันนี้ต้องกินเป็นสปาเกตตี้นะคะแล้วก็ กับแตงกวาค่ะแล้วก็มีผลไม้ด้วยนะคะโอเคค่ะมาเริ่มทานกันเลยนะคะ สปาเกตตี้นะคะต้องก็ ไม่ได้ มีวิธีทำให้ดูนะคะต้องใช้มะเขือเทศ1ลูกนะคะแล้วก็ ผงปรุงรสตาเห็ดหอมนะคะ ผงปรุงรสเห็ดหอมนะคะ น่าทานมากๆเลยนะคะทุกคน สีสันสวยงามนะคะ แล้วก็ที่เห็นเป็นอันนี้นะคะคือโปรตีนเกษตรค่ะ ชิมก่อน ทานด้วยกันค่ะทุกคน อร่อยค่ะ หอมมะเขือเทศนะคะทุกคน ทานคู่กับแตงกวาอร่อยมากๆเลยค่ะ ลวกเส้นนะคะต้องลวก 20 นาทีนะคะ ก็จะได้เส้น นุ่มๆอร่อยๆแบบนี้เลยนะคะ เข้มข้นมากๆเลยล่ะค่ะ ตัวซอสปาเกตตี้ วันนี้นะคะ ฝนก็ตกค่ะ ตกหนักมากๆ ช่วงประมาณ 4 โมงเย็นนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ฟิน อาหารเจบางที่ราคาค่อนข้างสูงค่ะ ก็เลยต้องทำกินเองนะคะ ลูกใหญ่มากๆเลยค่ะ ฟินมากค่ะทุกคนมาทานด้วยกันกับต้องนะคะ ใครยังไม่ทานข้าวเย็นนะคะ เมนูนี้ทำง่ายมากๆเลยล่ะค่ะ ว้าว ช่วงนี้นะคะ ช่องต้องก็ ทำเกี่ยวกับออกไปท่องเที่ยวไม่ได้นะคะ เพราะว่าอันตรายค่ะทุกคน แล้วก็ต้องเซฟตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อส่วนรวมด้วยค่ะ ก็เดี๋ยวต้องจะมานั่ง เล่าประสบการณ์ทำอาหารหรือมานั่งทานอะไรให้ ดูกันนะคะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อต้องนะ หอมมากๆเลยทุกคน ถ้ามีผักสลัดกินแก้มด้วยคงจะอร่อยน่าดูนะคะ ชอบมากๆเลยนะคะ สปาเกตตี้ อร่อย มะเขือเทศนะคะ ต้องใช้แค่ลูกเดียวนะคะ ซื้อมา3ลูก10บาท เดี๋ยวต้องเอาให้ดูนะ ขนาดมะเขือเทศ มะเขือเทศลูกนึงทำน้ำซอสได้1จานนะคะ นี่เลยแล้วก็เอามาหั่น ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็หั่นแบบหั่นเล็กๆ หั่นเล็กๆๆๆๆๆนะคะ เนี่ยลูกนึงทำน้ำซอสได้ค่ะต้อง ก็ใช้มะเขือเทศลูกใหญ่1ลูกนะคะในการทำน้ำซอส1จานนะคะ นี่เลยค่ะ เอามาหั่นนะคะหั่นเป็นชิ้นแบบนี้ก่อนนะ ประมาณ8ส่วนแล้วก็หั่นเป็นลูกเต๋านะคะชิ้นเล็กๆๆๆๆๆนี่เลย ต้องก็จะได้ น้ำซอสนะคะอีก2ครั้งเพราะว่าซื้อมา3ลูก10บาทนะคะ อร่อย ทำง่ายๆค่ะทุกคน ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะช่วงนี้ฝนตกอีกแล้วนะ ขออนุญาตทานน้ำก่อนนะคะ มาค่ะใครยังไม่ได้ทานข้าวมาทานด้วยกันนะคะ เดี๋ยวต้องนะคะ ก็จะมาทำให้ทุกคนดูนะคะ ว่างๆต้องจะมาทำสปาเกตตี้เจมาให้ทุกคนดูนะคะจะได้ไปทำตามได้บางคนจะใส่เห็ดก็ได้นะคะแล้วก็ เดี๋ยวจะมีผักมาเพิ่มเติมนะคะเพื่อคุณประโยชน์ที่มากขึ้นค่ะทุกคน คำสุดท้ายค่ะ มังคุดนะคะพรุ่งนี้ต้องก็จะมาทานให้ทุกคน รับชมนะคะ ถูกมากๆเลยละค่ะ มังคุดนะคะ ซื้อมาจากชาวสวนนะคะ เขามาขายโลละ 20 บาทค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเที่ยวกินรีวิวด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจของต้องเสมอมานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะทุกคนไว้เจอกัน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ